สวัสดีครับ อยู่กับผม KongDoIT คลิปนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกนำเข้ามาในเกม Dead by Daylight แพท พี ที บี เจ็ดจุดหกจุดศูนย์ ครับ คือเอาจริงแล้วเนี่ย ผมกะจะเอาคลิปนี้ลงตั้งแต่ช่วงต้นมีนาแล้ว แต่เกิดเหตุที่ผมจะต้องเอาเวลาเนี่ย ไปจัดการชีวิตของตัวเองนะครับ ผมก็เลยเอาคลิปนี้ลงช้า แต่ไม่ต้องห่วงครับ ต่อให้ชีวิตผมเนี่ยจะเจออุปสรรคถาโถมเข้ามาเป็นพายุก็ตามเนี่ย ผมก็จะพยายามแบ่งเวลามาทำตรงนี้ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ อย่างแรกครับ มีการปรับปรุงระบบบัตรเว็บ คือปัจจุบันเนี่ย การที่เราจะใช้จ่ายแต้มเลือดแบบออโต้ได้เนี่ย เราจะต้องจุติตัวละครที่เราต้องการเนี่ย อย่างน้อยนะครับ จุติหนึ่งก่อน แต่ใน พี ที บี นะครับ เพียงแค่เราไปจุติตัวละครไหนก็ได้หนึ่งขั้นนะครับ มันจะเป็นการปลดล็อกให้ตัวละครที่ถึงแม้ว่าจะยังไม่จุติสักขั้น ก็สามารถใช้จ่ายแต้มเลือดแบบออโต้ได้นะครับ คือตรงนี้เนี่ยจากเดิมที่มันดีอยู่แล้วนะครับ มันยิ่งทำให้ดีขึ้นเข้าไปอีกครับ คือ Dead by เนี่ยทำตรงนี้มาเนี่ยผมชอบนะ ไม่เหมือนบางเกมครับ ยิ่งทำยิ่งแย่ บางอย่างที่ยิ่งแย่อยู่แล้ว ก็ยิ่งปรับให้มันแย่ลงเข้าไปอีก อย่างที่สองครับ มีการแก้สถานะเหวอะหวะ คือปัจจุบันเนี่ย เมื่อ killer ใช้ perk หรือ add-on ที่ทำให้ sur ติดเหวอะหวะขึ้นเนี่ย sur จะต้อง heal ให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะแก้สถานะตรงนี้ได้ แต่ใน พี ที บี นะครับ สถานะดังกล่าวเนี่ย ก็มีการนำตัวจับเวลาเข้ามาครับ นั่นหมายความว่าเหวอะหวะจะไม่อยู่กับ sur ไปตลอดแล้วนะครับ มันจะมีเวลาจำกัดของมันอยู่ ซึ่งมีตั้งแต่ หกสิบ จนถึง เก้าสิบ วินาที ซึ่งขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ killer ใช้นะครับ โดยถ้าเกิดว่ามันมาจาก perk เนี่ย จะทำให้ sur เนี่ยติดเหวอะหวะ เก้าสิบ วิ add-on ม่วง แปดสิบ วิ add-on เขียว เจ็ดสิบ วิ และ add-on เหลือง หกสิบ วินาทีครับ และแน่นอนว่าการปรับตรงนี้นะครับ ก็มี perk และ add-on ที่โดนผลกระทบไม่น้อยเลย ซึ่ง perk นะครับมี สาม perk ได้แก่ หัวหมู ตะขอเซโนไบต์แล้วก็โลหิตกังวานครับ ซึ่งเอาจริงนะ Perk บาง perk เนี่ยผมเข้าใจได้อย่างหัวหมู คือหัวหมูเนี่ยมันทำให้ sur ติดเหวอะหวะและเลือดท่วมก็จริง คือถ้ามันมาจาก perk ที่มาผลลัพธ์มาคู่กันเนี่ย ผมพอเข้าใจได้เว้ย แต่ไอโลหิตกลางวันนี่คืออะไรก่อน คือ มึงทำให้ติดแค่เลือดท่วมนะ แต่มึงปรับด้วยเหรอ และแน่นอนครับว่าไม่ได้มีแค่ perk นี้นะครับ add-on บางอย่างที่ผมจะเอาให้ดูเนี่ย บางอันนะครับ มันทำให้ sur เนี่ยติดเลือดท่วมเพียงอย่างเดียว ก็โดนหางเลขไปด้วย คือถ้าเกิดว่า add-on บางอย่างเนี่ยที่มาคู่กันนะครับ ก็คือทำให้เกิดเหวอะหวะและเลือดท่วมพร้อมๆกันเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ผมพอเข้าใจได้ แต่บางอย่างนะครับทำให้เกิดเลือดท่วมเพียงอย่างเดียว มันก็ยังแก้นะ ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่เข้าใจจริงนะครับ คือถ้าเกิดว่ามีใคร get หรือว่าใครรู้ตรงนี้เพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถบอกได้นะครับ ซึ่ง add-on ที่ทำให้เกิดเลือดท่วมนะครับ ก็มีตามไม่ไม่ใช่ add-on ที่โดนแก้นะครับ ก็มีตามนี้เลยครับโทษโทษโทษขอไปขอไป สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ปรับสมดุลฆาตกรทั้ง เจ็ด เริ่มจาก The Blight ก่อนครับ คือ The Blight เนี่ยไม่โดนที่ตัวมันโดยตรงนะครับ ไปโดนที่ add-on แทน คือขอโทษนะ ตั้งแต่ปรับ patch มาเนี่ย ก็เห็นแก้ add-on The Bite บางอันเนี่ย คือแบบแก้แล้วแก้อีก buff แล้ว buff อีกนะครับ ซึ่ง add-on ที่โดน buff ใน patch นี้นะครับ ก็คือสารประกอบ สามสิบสาม คือ add-on นี้นะครับ เมื่อเราใช้งานเนี่ย มันจะเป็นการล็อกโทเค็นการพุ่งเนี่ย ให้อยู่ที่ สอง โทเค็น แต่มันก็เพิ่มขึ้นเป็น สาม โทเค็นครับ สอง ตัวต่อมาครับ ก็เป็น The Clown และ The Hunted ซึ่ง สอง ตัวนี้ปรับที่ skill ของมันโดยตรงครับ add-on ไม่มี อย่างแรกครับ The Clown เนี่ย ถือขวดได้เยอะขึ้นจาก สี่ เป็น หก แล้วก็ duration เวลาของไอ้ควันเหลืองเนี่ย มันจะนานขึ้นจาก ห้า วิเป็น หก วิ แล้วก็เวลาที่แปรสภาพจากควันสีขาวเนี่ย เป็นสีเหลืองนะครับ จะเร็วขึ้นจาก สองจุดห้า วิ เหลือเพียง สอง วิครับ แล้วก็มีการปรับควันม่วงของ The Clown นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปรับให้มันมองสบายตาขึ้น ซึ่งผมชอบนะ เพราะว่าอันเดิมเนี่ย คือมองแล้วแบบ โอ้โห บางทีนะครับ วันไหนนะครับที่ผมปวดหัวเนี่ย พอผมเจอตัวนี้เข้าไปเนี่ย โอ้โห ยิ่งยิ่งปวดเข้าไปใหญ่อะต่อมาครับก็เป็น The Huntress ซึ่ง Huntress เนี่ย ปรับให้ขวานเล็กเนี่ย เยอะขึ้นจาก ห้า เล่มเป็น เจ็ด เล่ม แล้วก็เวลาในการเตรียมขวานเนี่ย ลดลงจาก หนึ่ง วิ เหลือเพียง ศูนย์จุดเก้า วิครับ แล้วก็ใน พี ที บี ล้วนนะครับ ย้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นแค่ใน พี ที บี เท่านั้นนะ ก็คือตอนที่มันเดินง้างขวานเนี่ย ความเร็วในการเดินนะครับ เพิ่มขึ้นจาก สามจุดศูนย์แปด เป็น สามจุดห้าสี่ ครับ ซึ่งการปรับตรงนี้นะครับ ผมบอกเลย จากเดิมเนี่ยที่ Huntress มันเก่งอยู่แล้วนะครับ พอปรับอย่างนี้มาเนี่ย แม่งยิ่งน่ากลัวเลย เพราะว่าจุดวนบางจุดที่มันพอเคาน์เตอร์กระต่ายได้เนี่ย พอมันปรับอย่างนี้เข้ามาเนี่ย จุดวนดังกล่าวนะครับ ก็เคาน์เตอร์ยากขึ้น สี่ ตัวสุดท้ายครับ ก็เป็นฆาตกรที่ถูกปรับทั้งความสามารถแล้วก็ perk โดยเริ่มจากเดโมกอร์กอนซึ่งปรับให้ cooldown หลังจากพุ่งโจมตีสำเร็จเนี่ย ลดลงจาก สาม วิ เหลือเพียง สองจุดเจ็ด วิ แล้วก็ cooldown หลังจากพุ่งพังไม้เนี่ย ลดลงจาก สอง วิ เหลือ หนึ่งจุดแปด วิ และ add-on ที่เกี่ยวกับพุ่งพังไม้และพุ่งโจมตีเนี่ย ก็โดนปรับด้วยตามนี้เลยครับ ตัวต่อมาครับ The Doctor ปรับให้ระยะการช็อตเนี่ยกว้างขึ้นจาก สิบจุดเจ็ด เมตร เป็น สิบสอง เมตร แล้วก็ delay ที่เกิดจากการช็อตนะครับ จะเกิดไวขึ้นจาก หนึ่ง วิ เหลือเพียง ศูนย์จุดแปด วิครับ ซึ่งก็คือหลังจากที่เราปล่อย skill ช็อตไปแล้ว ตัว sur เนี่ยก็จะถูกช็อตไวขึ้น และ add-on ที่เกี่ยวข้องกับ delay พวกเนี่ยก็โดนปรับด้วยตามนี้เลยครับ ตัวต่อมาครับ The Hag เริ่มจากระยะการ teleport ของกับดักเนี่ยกว้างขึ้นจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบแปด เมตร และเวลา set trap ไวขึ้นจาก หนึ่ง วิ เหลือเพียง ศูนย์จุดเก้า วิ แล้วก็เวลาทำงานของกับดักเนี่ยนานขึ้นจาก ห้า เป็น หก วิ และระยะ trigger ของกับดักนะครับ จาก สาม เมตร ก็เหลือเพียง สองจุดเจ็ด เมตร ไม่พอนะครับ เวลาในการทำลาย trap เนี่ยก็นานขึ้นจาก สามจุดห้า วิ เป็น สี่ วิด้วย แต่ add-on นะครับ บอกเลยโดนเยอะมาก ซึ่งผมจะแบ่งเป็นเซตไปนะครับ โดยเริ่มจากเซตแรกครับ เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่จากเดิมเนี่ยจะเพิ่มระยะการทำงานของกับดัก แต่เปลี่ยนเป็นลดแทนครับ เซตต่อมาครับก็เป็นเซตที่เกี่ยวข้องกับระยะทางในการ teleport ครับ ซึ่งโดน nerf ลงไปครึ่งหนึ่งเลย เซตสามครับก็เป็นเซตที่เกี่ยวข้องกับเวลาในการทำงานของกับดักครับ ก็จะเพิ่มได้ไม่เยอะมากเหมือนอันเก่าแล้ว และเซตสี่ครับก็เป็นเซตที่เกี่ยวข้องกับความเร็วในการติดตั้งกับดัก แต่ยังไม่พอนะครับ ยังมีอีกสองอันครับที่โดนปรับเพิ่มเติม ซึ่งก็คือไข่เต่าเปลือกแตก และสร้อยคอไม้ไซปรัสครับ ตามนี้เลย ตัวสุดท้ายครับก็เป็น The Pig ซึ่งปรับเยอะเหมือนกัน เริ่มจาก duration ของการพุ่งตีนะครับ ระยะเวลาเนี่ยมันนานขึ้นจาก สอง วิ เป็น สองจุดสาม วิ แล้วก็ cooldown หลังจากการพุ่งโจมตีสำเร็จเนี่ยจะลดลงจาก สาม วิ เหลือ สองจุดเจ็ด วิ แล้วก็ cooldown ในการพุ่งตีพลาดเนี่ยลดลงจาก สอง วิ เหลือเพียง หนึ่งจุดห้า วิด้วย แล้วก็ความเร็วในการย่อนะครับ ก็ไวขึ้นจาก สามจุดหก เป็น สามจุดแปด เมตร per second แล้วก็เวลาที่ใช้การย่อนะครับ ก็จะไวขึ้นจาก หนึ่งจุดสาม วิ เหลือเพียง หนึ่ง วิ แล้วก็ปรับให้ The Pig เนี่ยไม่สามารถมองเห็นออร่าของกล่องจิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเฉพาะใน พี ที บี นะ ก็คือเวลาที่ไอ้กับดักหมีเนี่ยไอ้กับดักบนหัวเนี่ยจะระเบิดเนี่ยนานขึ้นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ วิ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วิครับ ย้ำนะครับ อันนี้แค่ใน พี ที บี แล้วก็มี add-on อีก สาม อันที่ถูกปรับด้วยครับ ตามนี้เลยครับ เป็น add-on ที่เกี่ยวข้องกับการย่อแล้วก็การพุ่งโจมตีนะ ก็จบแล้วครับสำหรับรายละเอียดของ พี ที บี นะครับ เดี๋ยวก็จะมีของเซิร์ฟเวอร์หลักมาในอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ